คนหนึ่งว่ะ
ไอ้ดีมึงต้องอย่าทิ้งเข่านะเพราะว่าถ้ามึงไม่ทิ้งเข่าเอ้า ไอ้เหี้ยมันกลางที่
นี่เปิด F ด้วยเหรอพี่โก้
พี่ไม่ได้เปิดนะพี่ส่วนมากเล่นแต่ที ทีกับ F อันไหนน่าเล่นกว่ามึงว่าไหนน่าเล่นกว่า
สำหรับผมโอ้โห ถ้าตอนนะผมว่าทีอ่ะ
เออ
ตอนเนี้ย
พี่ก็ว่าทีน่าเล่นกว่านะเพราะว่าถ้าเราไปฝึก F เดี๋ยวมันก็รวน พี่ก็เลยแต่พี่โมดเขาเปิด F ไงแต่พี่ก็ไม่ได้อะไรพี่ก็เลยเปิดทีเล่นของพี่เอาเอง ใครอยากเล่น F ก็เล่นไปพี่ก็เล่นทีเหมือนเดิม
เป็นไง Thunderbolt อยู่ไหนหันดูกัน
ฉันจะบอกชอบมาเหรอ
เฮ้ย
ใช่เหรอวะ
ล่าสุดกูเพิ่งชน Thunderbolt ตายไปวันนี้ ไม่มีรถกลับเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ต้องมาตัดแถวโพอยู่แล้วอ่ะ
ผมฟาร์มตรงไหนเนี่ย
ฟาร์มหกหลังเศรษฐีกลางเมืองอยากฟาร์มไหนก็ฟาร์ม
เรียงมีใครฟาร์มไหม
เรียงเหรอ
มี
ไม่มีไอโก้เดี๋ยวมึงเข้ากลางเมืองนะ ให้โทนี่ฟาร์มแหลมเอ้ยปลาเรียงไป
ได้ไม่ใช่ปัญหา
มีรถลงรถมีรถปะตอนนี้
ไม่มี
โอเคเหลือ buggy คันเดียว ชินละ ชินละ
เอาดิ
เอาดิ น่าจะไปแก้แค้นให้เก่งโซ่เมื่อกี้แหละดูทรง
ธรรมดา
รักกันจริง
เพื่อนรักกันก็ต้องช่วยกัน
โอ้โหรักจริงตอนนั้นมาจวบตอนผมซ้อมกาแฟมาจวบผมคนเดียวแล้วก็หนีไปเลยอะรักจริง
จริง
โอ้ สู้เขา
สู้เขาอย่าให้เสียชื่อทีมซีเคทโอ้โห
ผมว่าแพ้ว่ะ
ไม่ผมเชื่อใจอีกสองคน
เชื่อใจดีเฮ้ย
โอ้ยคนในทีมแม่งไม่เชื่อใจคนในทีมอ่ะเอาไปแล้วหนึ่ง
กินละ ไปกินละทีเนี้ย แถวไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าศึกแย่งจอร์จโผล่ปะเนี่ย
ไม่รู้จริงๆว่ะอันเนี้ยไอ้เหี้ย
จอร์จโผล่
อ๋อไลน์มันโดดไม่ถึงพี่ว่าน่าจะอยู่แถวนี้เปล่าไม่ก็อยู่แถบๆนี้แหละ
เดาไม่ออกจริงๆว่ะพี่
เอ้า
เออเอ้า
กิจแล้ว
บอกแล้ว
เหลือตัวเดียว
ทำไมถึงได้รู้ว่ามันจะแพ้
ไอตัวที่น็อกไปผมว่าเล่นดีสุดแล้วสองตัวนั้นอะ
อ้าวเหรอจบแล้ว
2K กับไอ้เนี่ย
แบบถ้าเรื่องแบบไฟอะ
ทีมเองไม่มีซับหรอวะ
มีพี่ก็มีใครอยู่ใครชุบได้ก็คือชุบอะใช่แต่ถ้าแบบว่าผมเล่นไกลอะแต่จริงๆเล่นได้มันเล่นได้หมดมันอยู่กับตำแล้วแต่พี่ว่าใครมันเจอหน้างานแบบไหนอะ
เข้าใจเข้าใจคือถ้าชุบได้ก็คือชุบ
ใช่ชุบได้คือชุบใครที่สมควรชุบอะ
แบบไม่มีแปลว่าแบบไม่มีทับธรรมชาติที่แบบจะคิดถึงเพื่อนก่อนตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแต่ก็มีอยู่นะพี่ไวอยู่แล้วแต่บางอารมณ์อะผมว่า
อารมณ์อยากเล่นก่อนก็เล่น อารมณ์อยากวิ่งไปชุบ
ไม่มีใครเล่นก่อนนะไม่ค่อยอะเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นแต่ก่อนอะแม่งไม่ค่อยแบบว่าชุบกัน
มีคอมเพลนนะตัวนี้เอาปะ
เอ้ยใครเจอคุณสองมั้งปะ
เนี่ยตี้เราอะมีหมอแล้วพี่ดี
Watch out.
โอ้
Watch out.
จริงๆโทนี่ถ้าจะไปเอาใครต้นเกมนู้นอย่าเอาไอ้ดี้ไปเลยไอ้ดี้ต้องปล่อยให้เหลือคนเดียว
ดึงลำดับ
คนเดียวเก่งกว่าดึงลำดับดี
ดึงลำดับดี
ผมเขียวน้อย
มี
กลางเมืองมีคนฟาร์มไหม
ใครเจอคุณสองก็ฝากเก็บหน่อยละกัน
กูเจอ
มีปืนออโต้อะไรไหมพี่ผมยังถือยูซี่
มีแต่ AK อ่ะ
Watch out.
พี่ปรับของแล้วจริง
ปรับแล้วปรับแล้ว
Watch out.
แต่ว่าแม่ง
โอ้โห M4 จบ
โคตร ปรับแล้วอะไรของแม่งก็ไม่รู้
ผมว่าต้องคูณ3แล้วแหละจริงไม่ไหวละ
ไม่แต่พอถึงเวลาแข่งจริงเดี๋ยวไม่มีของก็ต้องทำตัวให้ชินอยู่ดี
ไม่แล้วตอนนี้มีรถสองคันใช่ปะ
มี buggy คันหนึ่ง
ผมมีอยู่ประมาณ3คันอ่ะผมเสก
เฮ้ยเราจะแบบดักกว่าไอ้นี่ดักดีเทนะดักดีเท
เอาปะล่ะเอาปะล่ะผมสดนะผมร่วมนะ
เอาปะเอาปะ
ดักสะพานนะ
เอ้ยแต่มันจะทันเปล่าวะมีสองคัน
นะผมว่าจะแบบเอารถไปดักสะพานให้หมดอ่ะ
ไม่เดี๋ยวนี้เขาไม่เดี๋ยวนี้เขาลงฝั่งนั้นเลยนะ
I got supplies.
เขาลงเฟอร์รี่แล้ว
อ้าวเหรอ
แยก
เอ้ย
เมืองสอง
เรามีเอ้าอันนี้ไม่มีใครมาครับฝั่งที่ผมอยู่นะเฮ้ยเรามีรถ3คันเลยนะ
มีฝั่งนั้นพี่ฟาร์มไปแล้วแหลมอะ
ไม่มี buggy นะพี่
เอา buggy พี่ไง
แล้วก็มีจี๊ปอีกนะกลางเมืองแล้วก็ buggy ผมอีก
เออเยอะแล้วงั้น
เรามีรถสามคันเลยนะ
ไป
เฮ้ยคอนมอยังอยู่เอาแปลว่าชนะเหรอเอาตายเรียบร้อย
พร้อม น่าจะแยกกันเปล่า
น่าจะแยกหนีตายอ่ะแบบหนีตาย
อ๋อ
ไปดิ
แต่ว่าคุณสอง
อยากได้ M4 อ่ะหรือสกาก็ได้
จากใคร
นี่ขึ้นรถไอ้ขึ้นรถผมมาคนเดผมพาไปเอา buggy คัน
ผมไปก็ได้
ไปไปไปโทนี่ ไป
I'm out.
ผมมีคูณไกลเหลือ ปะ
Need ammo.
พี่มีแต่คนสามอ่ะ
คูณหกไม่มีใครเอาคูณหกใช่ไหมผมเหลือนะ
นั่นไงโทนี่ต้องการ
เอา ไม่ผมบักเหรอฮัลโหล
เออจัดไป
ไม่บักไม่บักไม่บัก
เออได้ยินแล้วโทนี่
ได้ยินได้ยินได้ยิน
โอ้โหพายุพายุ
ทิ้งแล้วโทนี่
โอเคพี่ ไหนบักกี้อะ
ไป
อ้าว buggy ใครเอาไปวะ buggy พี่จอดตรงนี้
Enemies ahead!
อ้าวแปลว่าโดนโดไปแล้ว
เฮ้ยเกิน
แล้วใครจะมาโดนเหรอพี่ไม่น่ามีหรอกมั้ง
ไม่แต่ว่าไอ้ที่
เงียบ
นี่ไงนี่ไง
เดเทดอ่ะ เขาจะขึ้นเขานี้นะเขาหัวโลนนะเดเทดอ่ะ
Watch out!
อ่ะเหรอเอาหัวร้อนไหนอ่ะอ่ะเหรอเออไปดักปะล่ะ
เออ ใช่
ไปดิไปดิไปดิเอาหัวโล้น
นี่ไง buggy อยู่ตรงนี้คันหนึ่ง
คิวเอ็มโดนสวยสวย
เอ้ยพีระมิดล้มว่ะเอาว่ะ
สวยครับสวย
อ๋อ หมดว่านั่นอ่ะ
ไหลล่าง
หมด
สวยครับสวย
จีจีอยู่จีจีอยู่ฟาร์ม
โดนหมด ไปดิไปดิ
ผมว่าเราเช็ค
ตรงนี้ไป
ไปสอง
คิวเช็คคิวปีดหาแจมไหมล่ะ
ไหนรถอะ
นี่ไงพี่ขับอยู่
อ่ะยังไม่หมดว่ะเหลือคนหนึ่ง
งั้นเฮ้ยเอาว่ะ
หมด
เฮ้ยเขาฟาร์มไหนวะพีระมิดน่ะ
ไม่จีทีฟาร์มแถวฟาร์ม ไม่ก็ขับเข้าวงมา
ไมต้าว่า
แต่ว่า ถ้าเราเก็
แค่พี่ไมต้าครับไมต้า
บ ถ้าเราเก็บโดนไว้เนี่ยแล้วเดี๋ยว เดเทดขึ้นมาเราก็ยิงได้
เออแผนสูง
อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วมันไปบวกกันที่ไมต้าแน่เลย
ไม่ต้อง cover
ใช่ใช่ลงตอนแรกอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมาแล้ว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 
ไหนพี่
กูรออยู่กูรออยู่
กระทะพี่กระทะก่อนกระทะก่อน โอ้ยช่วยหน่อย
เฮ้ย
กดให้หน่อยปั๊มยาก่อน
เสร็จแล้วบอกพี่เดินนะ
เฮ้ยแล้วตรง นี้ตรงนี้ตรงนี้ตัวเดียวเจ็บแล้ว
Watch out! Watch out!
นี่ตรงหัวต้นไม้
Watch out!
ปั๊มยานะปั๊มยานะ
สวยสวยสวย
ปั๊มยาปั๊มยา
บนหลังรถตรงนี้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 ตัวเดียวตัวเดียว
Watch out! Watch out!
หมด
สวย
สวย
เป็นไงการอ่าน การอ่านแผนที่สูงปะ
เฮ้ยเกิน
โอ้สวัสดีเพื่อนรักเพื่อนเก่าสวัสดีครับ
เชี่ย แล้วมึงคิดดู กูตอนจังหวะจะบวกไอ้สัตว์แสงไฟดับกูมองใครไม่เห็นเลยเหี้ย
ถ้าสี่อะของจริงวะพี่โก้
สุดยอดว่ะ
ยอดเลย มึงเก็บแค่กับสี่เลยเหรอ
ใช่
ไม่รู้ด้วย
โอ้
รักจัดว่ะ
มึงรักกันจริงไหมเนี่ยโทนี่
เออ
ไส้รับนายมานานแล้วน่ะ
มีคูณหกอะ
เฮ้ยกูเล่น M4 ดีกว่า
<laughs> มีคูณหกอะไรคูณสาม
รับนายชอบมาขิงผมบ่อย
อ๋อ คูณสามไหมครับเนี่ย
คูณหกนะพี่โก้เอาปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เหลือนะเหลือ
ผมปล้นแล้ว
มาเอาได้นะ เอาเลยพี่เจออะไรเอาเลย มีหมดแล้วแหละตอนเนี้ยทุกคนอะ
รวย เศรษฐีดูไบกูอะ ไม่ได้ยิงหรอก
เอ้ยผมเติมน้ำมันก่อนดีกว่าวะ รถคันนี้ขอ
คูณสองเนี่ยพี่ดิเอาปะ
ไม่เอาพี่ทิ้งไปแล้วคุณสองอะใช้ M4 แล้ว
ไม่ได้แล้วเหรอ
ใช้ M4 แล้ว
ทั้ง AK คูณสองกับคูณสี่กับ
ไอ้คนนี้แม่งรอดกินเกาที่
ไม่เหลือเลยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมเก็บสโมกเยอะๆเลย ผมซับเองว่ะเกมเนี้ย ยาไม่ต้องใช้
แต่จริงๆเรามาช้านั่นแหละ เขาเกือบขึ้น
timing พอดีกันเป๊ะเลยอะ
timing ที่เราที่วิ่งมาได้ยินเสียงดีเลย
กูว่ากูต้องเลิกเล่น
เดี๋ยวง่ายมากเดี๋ยวเราจะข้ามทางนี้มัดส้มมัดส้ม
แสง drop แล้วมองไม่เห็นคนเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
กูก็เป็นแสงดอกอะ
ข้ามเหรอเราจะข้ามเลยเหรอ
ส่องก่อนก็ได้
ดักต่อดักต่อดักต่อ
ดักต่ออีกเหรอไม่แต่ว่าทีมนี้มันเป็นทีมสุดท้ายแล้วนะเว้ย ที่เล่นนอกขอบวงอ่ะ
ใช่ใช่ลายเนี้ยจะมาทำของแบบ
ไม่มีแล้วเออ
ไม่ไปดักข้างในต่อไง
ไม่มีแล้ว
จากใครอ่ะ
ข้างในอ่ะ
ไปดิไปส่องก่อนแล้วกัน
อ๋อ KOG ไปอีกแล้วแปลว่า KOG เข้าลึกแล้วพี่
เนี่ยหาแจมได้หาแจมได้ครับ
KOG เข้ากลางไปแล้ว
เอ้ยบ้านอันนี้ไม่เห็นนะบ้านบอยอ่ะ
ไปดิไปดิบ้านบอยไม่เห็นตัว ใช่เหรอดิเอ้ยมีรถอยู่ บ้านบอยมีรถอยู่
ใช่เหรอ
มี
เออกูเห็นบัสอยู่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยโอ้ ยรถเป็นอะไรนี่
เดี๋ยวขึ้นเขารูนให้เดี๋ยวพี่ขึ้นเขารูนให้
ไปไหนเนี่ยพี่ไปไหนเนี่ย
ขอรูนเฮียอะไรเขาเราซอฟไอ้สัส
เออไปบอยขึ้นรูแล้วกันนะผมว่า
โอเค
เอ้ยไม่ใช่เขาอันนี้ล็อกซอฟ เดี๋ยวสร้างก่อน
ตามพี่มาเท่านี้ตามพี่มาไปบ้านนี้กัน
เฮ้ยในเมืองนี้ไม่มีคนฟาร์มรถยังอยู่
เออตามพี่มาตามพี่มาจะเอาปะจะเอาไอ้บ้านขวานี่ปะสัตว์อยู่มันใส่กันอยู่มันใส่กันอยู่
เฮ้ยมีรถมีรถมา
มันใส่กันอยู่
เอาดิใครอะใครอะ
ไม่รู้ไม่รู้มันยิงกันอยู่เมื่อกี้ GC กับ Power มั้ง
อุ้ยโอ้โห
โห
โอ้โหชุดเดียว ผมมกให้แล้ว
โอเคถอยเลยก็ได้ บ้านเขา
เขาเอ้ยโกดังไอ้นี่ล็อกซอฟมีคน แต่ว่าเราขับข้ามไปได้นะ
ใช่เหรอพี่
ไปดิจะขับข้ามก็ไป
ข้ามทางล็อกซอฟอะ
เฮ้ยให้โทนี่เติมยาก่อนโก้
เดี๋ยว
รอก่อนก็ได้ดิ
ยาก่อนเดี๋ยวโดนเน็ต
โอ้โหแสงดรอปอีก
ใช่แสงเฮ้ยมีบัก
บนโกดังมีนะบนโกดัง
โอเคโอเค
ปั๊มแล้วพี่
ไป
เดี๋ยวโคบให้
พี่ไปกับเองละ
จะข้ามฝั่งไหนพี่ข้ามมาร์คส้มอ่ะนะ
รอดเหลือครึ่งหลอด ข้ามมาฟ้า
ไม่ทางนี้ทางนี้แต่ว่าบนโกดังมีระวังระวัง
พร้อมยังไงจะได้ไปพร้อมกัน
รถพี่น้ำมันหมดเหรอ
เอ้ยไม่เหลือครึ่งหลอดเราไม่ต้องใช้แล้วคันนั้นน่ะ
ผมพร้อมนะ
ได้อยู่มั้งพี่ที่เปลืองไหมได้เสียดาย
อ่า
เอาไปยังครับไปยัง
ไป
ไปดิไปดีเลยไป
โทนี่ เดี๋ยวให้โทนี่ไปก่อน
ป้อมเห็ดไม่มีป้อมเห็ดไม่มีเดี๋ยวไปให้
ขึ้นมาบนยอดหน่อยนะตามมันให้ก็
เชี่ยรถมันจะดีช่วย
จะขับเบียดกูทำไมนะ
อยู่ตรงนี้ก่อนไหมพี่
ได้ได้
ผมเปลี่ยนรถก่อนบ้านนี้เงียบ
เนี่ยเราเข้ากลางวงแล้วไม่ต้องห่วง
นะใช่เหรอ
ระวังนะโทนี่ เราเข้ามาอยู่กลางวงแล้ว
ไม่มีพี่ไม่มี
ไม่มีเลยปั๊มก็ไม่มี
ได้เลย
สามชั้นก็เหมือนไม่มีนะ
ที่หลังคากับ
เฮ้ยมันเล่นมันอยู่ไหนกันวะเนี่ย
ไม่มีเลยตรงนี้ก็ไม่มีมาร์คส้มอ่ะ
หน้าสะพานก็ไม่มีบ้านหน้าสะพาน
ใช่
ดักวอร์ดันปะ
Watch out!
ไปปะ
ล่ะไปดักวอร์ดันไหม
เดี๋ยวผมลงแป๊บเดี๋ยวไปดูรอบๆให้
ดักได้นะก็มาร์คฟ้าถ้ามึงจะดักอ่ะ
แล้วแต่วะแต่กูว่าไม่ควรดักอ่ะที่มันโล่งอ่ะถ้ามึงดักอ่ะ
อ่า โอเคโอเค
ในบ้าน น่าจะมีกันหมดแล้ว
ไม่เห็นใครเร็วอ่ะ
รอวงรอดูวงรอดูวง กูว่ากูปิดเลสโซนไปแล้วนะ
บ้านมาส้มก็ว่าง
เฮ้ย
ปะ
เอ้า
วงกลับเนี่ย
ห้าม ปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวไปส่องให้ ปั๊มน้ำมันไม่เห็นนะไปก่อน
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ผมขอไปเล่นบ้านเห็ดได้ป่ะพี่โก้
เฮ้ย
ได้ได้แต่ว่าเดี๋ยวข้ามปั๊มก่อน
ผมเข้าปั๊ม
ได้ได้ได้
เฮ้ยเรา drop อยู่เลยเฮีย โทนี่เปลี่ยนรถโทนี่
ได้
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปป้อมเหตุแล้วไปดูบนเขาแป๊บ
เราไปเล่นเข่ากับป้อมเห็ดได้นะ
หมู่บ้านมีคนเขายังไม่มีคนก็
เล่นเข่าปะ
หมู่บ้านใส่กันอยู่หมู่บ้านใส่กันอยู่
หมู่บ้านตากันอยู่น่าจะเป็นเค
กูเล่นหลุมกูเล่นหลุมกูเล่นหลุม เล่นไปเล่นไปกูเล่นหลุม
power เนี่ยใช่ป่ะเออ power
ไอสัตว์ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งเห็นละ
power
อยู่ตรงนี้คนหนึ่งอ้อมซ้ายคนหนึ่ง
เล่นเลยนะเดี๋ยวกันหลังให้นะ
ผมมองหลังเดี๋ยวผมช่วยมองด้วยผมมองอีกฝั่ง
power เปียดเปียดเปียด
โอ้รถจอดเต็มไปหมดเห็นคนหนึ่งว่ะ
สวย
โอเวอร์ล้มสองบวกกับมิด
อืม
มิดน่าจะขอฟรีใช่
มิดอยู่นี่มิดอยู่บ้านนี้นี่
โอเค บ้าน L ไม่เห็นคนยิงนะ
บ้านนี้ก็ไม่มีก็บ้านนี้ก็ไม่มี
บ้าน L ไม่มีคน
เอาดี
เอาจริงเอาจริง
กูกลับแล้วนะงั้นนะ
แต่ผมว่า
บ้าน L
ก่อนได้ว่ะพี่
ได้เล่นไปก่อนเดี๋ยวพี่ดูให้ คือเราอยู่กลางวงแล้วเล่นไปเลย
ทำรถเป็นบังเกอร์
กูเจาะล้อรถแม่งให้หมดเลยดีปะวะแบบเกียนเกียนอะสัตว์ได้เหรอ
เอาดิพี่
สัตว์กูเอาคาเจาะด้วยเฮีย มันสวนมายิงมายิงกลับ
Marked a location.
กดผิด
ไม่ต้องใช้ ต้องให้ประกันเคลมอย่างเดียว
โอ้พี่โก้นี่รถใครเนี่ย
Watch out
โอ้ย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 เฮียกูโดนช่วยกูด้วย มันมาแล้วบ้านซ้าย
มีบ้าน L นะ
ขอสโมกหน่อยสิครับ
โอ้ไปลูก
สโมกเลยสโมกแค่ปิดซ้ายกับขวา ตรงนี้อันหนึ่ง
Watch out!
ตรงนี้อันหนึ่ง
Watch out!
มิด
ตอนนี้ปิดก่อน
Watch out
ต้องรีบ
power ตายหนึ่ง ตายสองแล้วนะที่ชัวร์
เออ
อาจจะเหลือหนึ่งกับสองอ่ะ
พี่ได้ถอยไปเล่นข้างหลังดีกว่า
ได้ได้พี่ถอยแล้ว ถ้าบ้านนั้นมันไม่มีพี่ยังเล่นได้แต่มันมีบายบาย ลังเจาะเพลิน
ทำไม KOG
Marked a location.
ทำไม power บ้าน KOG อ่ะ
ๆไม่ก็ไม่รู้ว่ารวมร่างกันมั้ง เอ้ยมันใส่กับ KLG อยู่ก่อนหน้านี้ power อะ
เขาแยกกันเล่น
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มันยิงกันไงมันยิงกันใช่เหรอ
ไม่เอาเนี่ยผมเห็น KOG อ่ะมักเหลืองขับไปเติมมาฟ้า
พี่เก็บรถก่อนละกันเฮียเสียดายรถ เก็บรถเข้าหลุมก่อน ตรงไหนก็ให้กูวัดดีกว่าว่ะ
ไม่ มึงวัด
กูคา
นี่
Watch out!
บ้านระเบียงบ้านระเบียงบอล
แต่มึงเอามาร์คมึงออกไปหน่อยดิสัตว์
รอก่อน
เฮ้ยรถหลัง
Enemies ahead.
ช่วยสเปรย์ด้วยสเปรย์หน่อย
นี่
จอดนะ
ไกลว่ะ ไม่เห็นมุมพี่ต้นไม้บัง
มองไม่เห็นสุดระยะ
Enemies ahead!
มาให้
โอเค
ผมเจาะแค่แบบให้มันรู้ว่าอย่ามานะมีคนนะ
เฮ้ยเฮ้ยวงไปไหวเหี้ยวงเข้า power ค่อยตี power ก็ได้
มีคนก็ดิ
รับหลังก่อนก็ได้นะมาฟ้ามีเคลจีที่ยิงกูไง
เดี๋ยวค่อยตีเดี๋ยว
ออกไปแล้ว
แต่เราเล่นตรงนี้ก่อนได้นะครับ
เคลจีออกก็เข้าดิ
ตีตายไปหนึ่งอ่ะ
แล้วมันขับ
มันจะข้าม
ข้ามสะพานแล้ว
มันจะข้ามทางปั๊มแล้ว
ข้ามแล้วปล่อยเลย
แต่เหมือนบ้าน mark เหลืองอะเงียบนะพี่เพราะว่าผมเห็น mark เหลืองไป mark ฟ้าล่าสุด
เฮ้ยวอร์ดัสออกไปทางบ้านแอลแล้ว
เฮ้ยมีรถมา
อ้อมแล้ววอร์ดัสอ้อมไปไกลแล้วรถบ้านตรงไหน
นี่ดูไว้กูไปดูโทนี่
ใช่ใช่ปั๊มมาแล้ว
ดีดูทางไอ้นี่ไว้บ้าน L ไว้เผื่อมัน
บ้าน L ออกไปแล้วอ๋อได้เดี๋ยวกูดูทางบ้าน L ให้
Watch out!
โดนไป4 เมตรนอนอยู่
อยู่หลุมเหรอหรือว่าอยู่บ้าน
มันเหมือนขับ
Marked a location.
บ้านกับหลุมบ้านเนี้ยโล่ง
Marked a location.
ไปงั้นพี่เข้านะ
บ้านไหน
พี่เข้าไปก่อนไม่บ้าน mark เหลืองโล่งเดี๋ยวเข้าก่อน
เขาอยู่บ้านซ้ายกันแล้ว ระวังเศษเหลือด้วยนะพี่โอ
เฮ้ยเห็นแล้วเขายืนยิงอยู่
power ยิงลิงนะ
น็อก
สวย
อยู่ตรงหลุมก็ไผ่อยู่ตรงหลุม
ตายหมด power
โอ้โดนมิดคอมา
อุ้ย
สวย
วัดสุด
ตัดมา
วัดสุด
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
เปิดประตูให้หน่อยพี่โก
มันขับรถออกไปนี่
Enemies ahead!
L ยังมีอยู่ปะวะ
พี่ได้ยิง power ตายตรงไหนนะผมจะเก็บหมวก
อ๋อพี่สัตว์นี่ตรงนี้ตรงแถวห้องน้ำ มาฟ้า ใช่พี่
หมวกหายเลย
นะ บ้าน L ออกไปแล้ว
บ้าน L
บ้าน L ออกไปแล้วบ้าน L ออกไปแล้ว
ห้องน้ำข้างหน้าผมเนี่ยเหรออ๋อเห็นแล้ว
ไปเล่นบนเขากันไปเล่นบนเขานี้กัน มาฟ้า
ก็เห็นมีคนยิง
ว่าไม่ว่างมีคนนะมีคน ยังอยู่นะ
ผมมาดูฝั่งมิด
บ้าน L ไม่อยู่แล้วบ้าน L ออกไปแล้วขับรถออกไปแล้ว
ตรงนี้มีหมวกโอ้โหแต่หมวกแตกแล้ว
ผมได้แล้วผมได้หมวก2ครึ่งใบ
บ้านไหนมาร์คส้มอ่ะบ้าน L ปะ
ไม่มาเขียวผมอะ
มาเขียวอ๋อมาเขียวพี่ไม่ได้เรียกมา
อยู่ยังอยู่
คนละที่กันเลย
อยู่ล่างเนินอยู่ล่างเนินตรงนี้มาส้ม
ผมยิงอะไรดีเฮดนะ
วงเรา
ผมเชื่อแล้วว่าพี่
ดี
พี่ดีซัดหมดเลย
มึงต้อง ไอ้ดีมึงต้องอย่าทิ้งเข่านะเพราะว่าถ้ามึงไม่ทิ้งเข่าเอ้าตะบาสตายถ้ามึงไม่ทิ้งเข่าอ่ะโทนี่เล่นบ้านได้ถ้ามึงไม่ทิ้งเข่าอ่ะเล่นบนบ้านได้
ไม่กูซ้ำกูซ้ำ
ผมไล่เจาะรถให้หมดเลยอ่ะ ไม่ต้องมีใครขับเข้ามาทั้งนั้น
บ้านข้างหน้าผมเป็นใครอ่ะพี่โก้มาเขียวอ่ะ
ไอ้
บ้านตรงเนี้ยออนไลน์ไอ้ตรงเนี้ย
ฝั่ง
สองนัด
ไอ้ KOG มาเขียวอะที่มันยิงพี่ไง
ฝั่งพี่โก้มีสิทธิ์โดนทิ่มนะฝั่งพี่โก้อ่ะมีสิทธิ์โดนทิ่มจากตรง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เอ้ยพี่โก้มีคนจอดทุ่งนี่หว่าผมขึ้นชั้นสองเล่นดีกว่า
มาฟ้าออนไลน์นะ เพราะไอ้พวก
ตรงเนี้ยพี่โก้เต็มเลยมาเขืองผมอ่ะพี่โก้
ออนไลน์นะพวกมิด ตะบา ล่อเข้าหัวไปเลย
กลางทุ่งมีนะ เอ้ย
พี่รอรับมิดนะ
เดอะมิดอยู่กลางทุ่ง
รอรับทางมิดนะ
โอเคโอเค
เฮ้ยหลังโอ้โห
ปล่อยเลยดิมารวมกับทีมดิ
หายแล้ว เออกูรวมแล้วกูรวมแล้ว
มารวมมารวมมารวม
เลยรวมแล้วรวมตัวเดียวนะรวมเลย
อืม
ปล่อยดิมารวมมารวม
ซ้ายสองเลยอะ แต่มันต้องเดินเข้าวงอ่ะ
เล่นตรงไหนได้บ้างวะตรงนี้เล่นได้ปะ
Watch out!
โอดเนินว่ะ
ผมยิงมิดนะ มิดชาร์จกันนะ แต่ว่าดัดดูเขา
อ่า เฮ้ยเหี้ยเห็นแล้วคนนึง
เนิน
อ๋อมอไซค์สัส
อ๋อมิดอยู่กลางทุ่งเลยมิดอยู่กลางทุ่ง
ตรงนี้สองตัว
Marked a location.
ระวังโกลเด้นแคท ผมดูโกลเด้นแคทให้
หลังยังมีนะตรงนี้มีนะมาร์คฟ้ามีนะกำลังมาระวังด้วย
ไม่เห็นละโกลเด้นแคท หมดแล้วพี่โกลเด้นแคท
กูล็อกหลังอยู่นะยังไม่สนใจข้างหน้านะ
โอเคโกลเด้นแคทหมดแล้วนะพี่โก้
น็อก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 
ลงสองป่ะหรือลงหนึ่งมันมีสองคนอ่ะ
เฮ้ย ล่วงไม่หมดล่วงไม่หมด
ตีนะต้อง พี่ต้องตีนะวงไปต้องไปตีมันก่อน
โอเคพี่โก้เน็ต
มันออกจากตายแล้วนะเอาไม่เจอกันนะ
โอ้โห
ส่งไปพี่
ปาให้
มันไม่ได้อยู่ห้องน้ำนะ
ตายปะมีตายตัวหนึ่ง
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
หมดแล้วปะ
ไม่หมดไม่หมดขวาขวาเพื่อนมันขวาตอนนี้เพื่อนมัน
Watch out!
โถมห้องน้ำนะ เดี๋ยวพี่ยัดห้องน้ำนะรอให้หน่อยได้ปะ
ก็โขสโมกได้กูมีห้องน้ำหมดแล้วห้องน้ำหมดแล้ว
ห้องน้ำหมดแล้วพี่ ห้องน้ำหมดแล้ว
เดี๋ยวกูสโมกให้
ไม่กูจะเอารถไปยัดไง
รู้แล้วกูสโมกให้รอแป๊บนึง
มันต้อง
ไม่ต้องรีบเลยเฮีย
รถเรามี 3-4 คันเลยนะ
ใช่ เราต้องเล่นกับรถไอ้เฮีย
วงเร็วปะเนี่ยเห็นเขาบอกว่าวงเร็ว
ไม่วงชาร์จ
ท้ายวงน่าจะไวนะเห็นคนอื่นบอกกูไม่เคยอยู่ถึงท้ายวงสักที
เอ้ยจานเดียว
ไปเอารถนะ
เรียกใคร
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลยสองคนนั้นไปเลยเดี๋ยวพี่ตามไปทีหลัง
มันต้องเข้าวงอีกว่ะเดี๋ยวปาสโมคเข้าวงให้
ก็ปาสโมกเข้าวงเอาดิ
เข้ามาละ รถขวาเคลียร์ยังอ่ะ
Watch out!
ตรงนี้มีระวัง
ยัง มีอยู่
ยัง
อยู่ โดนในเม็ดนี่สวนให้อยู่
ไปเดี๋ยวไปดีมึงอยากให้มันออกดิ
มันออกมาไม่ได้มันอยู่ในวงมันอยู่ในสโมกก็
กลับมา
เชี่ยหลังมาอีกแล้ว
เดี๋ยวละ
รอดรอด
โอ้โหกี่ตัววะเนี่ยหลัง
โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันเนียนมาจากไหน
บ่อย หลังเคลียร์ยัง ยิงเลยดิยิงไปเลยมันอยู่แหละ คานเข้าวงตรงๆได้ดิแต่เฮ้ยไอ้เหี้ยขวายิง มันโดดยิงมึงดิมึงหลบไม่ได้ เออหลบอย่างนี้ได้
ต้องเอาไปกับรถไอ้เหี้ยแป๊บนึง
มึงปาควันปาไอ้ดิมึงปาควันเราเล่นบนรถได้ก่อนโอ้โหกูอย่างเต็งเลยขวาไว้หลังมา
รู้แล้วรู้แล้ว
ตายไปยังอ่ะตัวที่ยิงพิโก้
น่าจะตายแล้วนะอยู่นอกวง
โอ้ยเหี้ย
มึงไม่เล่นบนรถก่อนนะ
แป๊บมึงดิ
โอ้โหเห็นเฉย
คานมาได้คนนี้
ตามมาทางนี้ตามมา
ขึ้นหินยิงเลยโคตรสุด
ใช่ใช่เล่นหิน ปาสโมกไปไกลๆดิปาบังมันดี
แป๊บนึงไอ้เหี้ยกู แป๊บนึงซ้ายก็มีโก้สโมกกูจะเอาไปใช้มั่วไม่ได้เนี่ยสโมกกูเหลืออันเดียวแล้วด้วย
ผมแบ่งได้อ่ะผมแบ่งได้
เอามาเอามาพี่มา เดี๋ยวพี่จะปาปิดขวาไกลๆสองอันนะ
กลับไปเอารถได้ปะวะ เฮ้ยขวามีนะ
ไอ้ดิสโมกมึงต้องปาเข้าทางด้านซ้ายขวานั้นมันปาออก
ปาปิดมันสองอันนั้นน่ะ
วงมาวงมา
เอารถมาหน่อยดิโทนี่
โอ้ยเหี้ยมันกลางที่ได้เลย โอ้
เหี้ย
แม่งกักหมดเลย
มึงอยู่นอกวงมันเหลือสี่แล้วมั้งนะดูจากทรงการเล่นแล้ว
โอ้ยเหี้ย
น่าจะเหลือสี่
position ดีจัดอะ
มองแล้วเราอะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย
ของเขา position คนดีอะขึ้นหิน